นาคำวิสวัสดีค่ะ
นาคำวิทย์สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอการอ่านชื่อสารประกอบของแอลดีไฮด์ค่ะ
ความหมายของแอลดีไฮด์ แอลดีไฮด์คือสารประกอบอินทรีย์ที่มีหมู่ฟังก์ชัน ซี เอช โอ อยู่ในโมเลกุลโดยหมู่ ซี เอช โอ ประกอบด้วยหมู่คาร์บอนิลที่คาร์บอนจับกับอะตอมไฮโดรเจนอย่างน้อยหนึ่งด้าน
การอ่านชื่อ หนึ่ง คำนำหน้า อ่านหมู่แอลคิลเรียงลำดับตามตัวอักษร A ถึง Z สอง โซ่หลัก นับจำนวน C เติม A N ตัด E ออกให้หมู่ C H O เป็นตำแหน่งที่หนึ่ง สาม คำลงท้าย ลงท้ายด้วย A L หรือ al อย่าง การอ่านชื่อแบบเส้นพันธะ เมทิล สี่เมทิลเพนทานอล การอ่านชื่อแบบเส้น บิวทานอล พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ นาคำวิทย์ขอบคุณค่ะ
นาคำวิทย์ขอบคุณค่ะ